สวัสดีครับผมช่างโดมนะครับจากเพจร้านโชควารีบาดาลนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาเจาะบ่อบาดาลขนาด 6 นิ้วนะครับ เพื่อการเกษตร ตอนนี้เจาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำความลึกได้ที่ 60 เมตร ปริมาณน้ำในบ่ออย่างต้นคลิปครับ มีมากพอสมควร อันนี้เป็นรถเจาะของทีมงานเรานะครับ สามารถเจาะลึกได้ 200 เมตรนะครับ วันนี้เนี่ยความพิเศษของบ่อนี้นะครับ บ่อนี้เนี่ยข้างล่างจะมีชั้นทรายเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้ว ผมก็ทำการบล็อกท่อลงไป หลังจากนั้น ตอนเจาะไปเรื่อยๆ เราก็จะทำการ สังเกตน้ำในบ่อนะครับว่าท่อมันแตกไหมหรือมีตะกอนทรายอะไรขึ้นมาไหม วิธีเช็คบ่อถล่มง่าย ๆ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อหลาย ๆ คลิปนะครับว่า บ่อถล่มของบ่อบาดาลเนี่ยเราจะเช็คที่ตะกอนน้ำที่ขึ้นมาจากการที่เราเจาะลงไปหรือ จากที่เราเจาะเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนเป่านะครับ เช็คดูว่าน้ำที่เป่าขึ้นมาเนี่ยมันจางลง แล้ว ตะกอนที่ขึ้นมามันจะมีก้อนดินก้อนทรายอะไรขึ้นมาไหมนะครับ ถ้าเช็คแล้วมันไม่มีอะไรขึ้นมาก็แสดงว่าบ่อนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ เราก็สามารถ ส่งงานให้ลูกค้าได้ ถ้าเช็คแล้วมันมีตะกอนทรายตะกอนดินขึ้นมาเยอะ เราก็จะทำการเปลี่ยนท่อใหม่ให้ลูกค้านะครับ เพื่อไม่ให้ มีปัญหาในอนาคต ครับผม หลังจากที่เราเก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะทำการเข้ามาติดตั้งโซล่าเซลล์ให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายคลิป การใส่ปั๊มโซล่าเซลล์ดูว่า ปริมาณน้ำของบ่อนี้มากหรือน้อยแค่ไหน แต่เบื้องต้นตอนเราเจาะดูปริมาณน้ำในบ่อนี้ มีมากกว่า 10,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ 10 คิวต่อชั่วโมงประมาณนั้น สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจจะเจาะบาดาลหรือ อยากเรียนรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับการเจาะบาดาลนะครับ เพราะว่าตัวผมเองอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปเจาะทั่วประเทศ ก่อนที่ท่านจะเจาะก็สามารถโทรมาถามได้นะครับ ว่าควรจะมีรายละเอียดแบบไหนอะไรยังไง ผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ตามเบอร์ในหน้าจอนะครับ 0969539660 โชควารีบาดาลครับผม